ผมจะขอแฟนแต่งงานด้วยการเอาแหวนไปยัดในปากคนไข้
มาค่ะคนไข้ เฮ้ย คนไข้ คนไข้เป็นอะไรไหมคะ คนไข้ คนไข้
คนไข้เป็นอะไรที่รัก
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อยู่ดีคนไข้ก็ชักอ่ะ
ชิบหายแล้วกูทำอะไรลงไปวะเนี่ย
คุณทำอะไรลงไปอ่ะบาส
เออผมจะขอคุณแต่งงานอ่ะผมก็เลยเอาแหวนยัดปากคนไข้ไปอ่ะ
ฮะ คุณเอาแหวนยัดเข้าไปในปากคนไข้เนี่ยนะ
ใช่อะสิ
โอ๊ย
คุณออกไปก่อน หนึ่งสองฮึบ หนึ่งสองฮึบ หนึ่งสอง
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
พวกคุณสองคนเกือบทำให้คนไข้เสียชีวิต คิดได้ไงจะเซอร์ไพรส์ขอแฟนแต่งงานด้วยการเอาแหวนยัดปากเนี่ยนะ พวกคุณเป็นบ้าเหรอ
ผมขอรับผิดชอบทุกอย่างเองครับ
เออผมหวังว่าจะไม่มีครั้งต่อไป
เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของคุณ
ผมขอโทษนะบี
ฉันไม่อยากแต่งงานกับคนที่ทำให้ฉันต้องเกือบเสียงานหรอกนะ
แต่ผมตั้งใจจะขอคุณแต่งงานจริงๆนะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่แต่ง
ฉันรู้เรื่องคุณกับบีแล้วนะ ที่จริงอ่ะฉันชอบคุณมานานแล้ว คุณให้โอกาสฉันนะคะ
แล้วถ้าบีรู้เรื่องนี้ล่ะ
ฉันก็จะไปเอง และฉันก็จะไม่โทษคุณเลย นะ ให้โอกาสฉันนะคะ
โอเคครับ คิดว่ากูง่ายอะดิ ไม่มีทางหรอก คุณคิดเหรอว่าผมจะเอาคุณจริงๆอะ บีเขามีดีกว่าคุณตั้งเยอะและผมก็รักบีมากด้วย ผมไม่มีทางหักหลังเขาหรอก
นี่ฉันยอมคุณขนาดนี้แล้วนะ
เออ คุณมันได้ง่ายไปไงผมไม่ชอบ
บาส มีอะไรอ่ะ ใครอยู่ข้างในเหรอ
เออไม่มีครับไม่มีอะไร เออ บี ฟังผมอธิบายก่อนนะ
เป็นยังไงบ้าง บาสเขาผ่านบททดสอบไหม
แกเนี่ยโชคดีจริงๆเลยนะ ได้สามีดีอ่ะ ฉันไปแล้ว
นี่มันอะไรกันอะบี
ที่ฉันน่ะไม่รับคำขอแต่งงานของคุณตั้งแต่แรกอ่ะ ก็เพราะว่าฉันน่ะอยากจะมั่นใจก่อน ว่าคุณจะใจแข็งพอไหม ถ้าหากมีผู้หญิงง่ายๆมาอ้าขาให้คุณถึงที่แล้ว แต่ฉันภูมิใจในตัวคุณมากๆนะบาส
โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรามาแต่งงานกันไหม